สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ
กินไงกินไงมันจอยไปแล้วมึง กินได้จริง
ก็วันนี้ก็จะมารีวิวชุดคลัตช์นะครับ ที่ผมใช้ในเวฟหนึ่งสองห้า อาร์ นะครับ รถของผมเองนะครับ ที่ใช้นะครับ สเต็ปลูกห้าเก้าหกสิบนะครับ ชักห้านะครับ สำหรับคลัตช์เท้านะครับ ก็มีน้องๆถามเข้ามานะครับ ว่า เปลี่ยนชุดคลัตช์ไปแล้วนะครับทำไมมันยังมีเสียงดังอยู่นะครับ
ไปค่ายเอายัง
แล้วก็ เปลี่ยนไปแล้วทำไมมันยังลื่นอยู่นะครับ ขี่แล้ว ยังไม่โอเคนะครับ ก็สำหรับรถผมนะครับคันนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นชุดคลัตช์นะครับ สำหรับ เจ ดี คลัตช์ตัวหน้านะครับ เจ ดี คลัตช์ตัวหน้าผมจะเบิกศูนย์ใหม่นะครับ แท้ศูนย์นะครับ เบิกศูนย์ใหม่เลยครับ มันจะมาทั้งอ่า เจ ดี คลัตช์แล้วก็ คลัตช์สามก้อนเลยนะครับ ก็สำหรับ สาเหตุนะครับที่มีเสียงดังนะครับ ฝั่งคลัตช์นะครับ ก็มีหลายที่เลยนะครับ ที่ต้องเช็คนะครับ ที่ผมเจอมานะครับ ที่เช็คหมดนะครับ มีหลายที่เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแผ่นคลัตช์อย่างเดียวจะหายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอ่า พวกอ่าเจดีคลัตช์จะหายนะครับ ลองเช็คนะครับ ถ้าได้รื้อออกมาแล้วเช็คให้หมดเลยนะครับ อันดับแรกเลยครับ หนึ่งเลยนะครับ ที่ต้องเช็คนะครับ แผ่นคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์ที่ซื้อมานะครับ แผ่นคลัตช์ที่ซื้อมานะครับ ต้องเช็คด้วยนะครับ เวลาใส่ เข้าไปใน ชุดของลังคลัตช์นะครับ ขยับดูนะครับว่ามันมี แก็บหรือเปล่าหรือว่ามันขยับได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเราใส่แผ่นคลัตช์เข้าไปนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงร่องล็อกตัวล็อกคลัตช์เนี่ย ตรงล็อกแผ่นคลัตช์นี่ครับ ขยับดูนะครับ ถ้ามันขยับ ถ้ามันขยับได้เยอะนะครับ หรือมัน มันเสียเสียงนะมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะครับ ถ้ามันขยับได้เยอะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องอะยังไงก็ดังครับ ดัง เลยครับ เวลามันดัง ก็ผมก็ ใส่นะครับ แผ่นคลัตช์แต่งนะครับ เหมือนกันนะครับ แผ่นคลัตช์แต่ง แล้วก็แผ่นซับแต่งนะครับ ก็สปริงคลัตช์ก็ใช้เป็นสปริงสีแดงสามตัวนะครับ แล้วก็สีขาวสองตัวนะครับ สีแดงจะแข็งก็สีขาวนะครับ ก็ถ้าใส่สีแดงหมดมันจะแข็งไปนะครับ ผมลองใส่ดูแล้ว ก็ใส่สลับกันนะครับ สีแดงกับสีขาวนะครับ อย่างละสามตัวนะครับ ส่วนอ่า รังคลัตช์นะครับ รังคลัตช์นะครับ ผมกลึงออกนะครับกลึงเฟืองออกห้ามิลนะครับ กลึงเฟืองออกห้ามิลนะครับ ดูจะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ครับ นี่ครับผมกลึงออกห้ามิลนะครับ อันนี้เป็นที่ผมกลึงแล้วนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับไล่เบานะครับ เพื่อที่จะให้รอบมัน เร็วขึ้นนะครับ อันนี้เป็นรังคลัตช์ตัวเดิมนะครับ นี่คือชุดที่ผมใช้นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากครับ ก็มาดูนะครับ อ่า การเช็คนะครับ เวลาใส่คลัตช์นะครับ เมื่อกี้ก็บอกแล้วนะครับ เรื่องในรังคลัตช์เวลาเช็คนะครับ ก็บอกเขาไปแล้วนะครับ ที่เช็คนะครับสำคัญสำคัญนะครับคือ อ่า นี่นะครับ แผ่นคลัตช์ที่ผมบอกว่าใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็สองนะครับ ไอตัวนี้ครับ ไอตัวเฟืองเนี่ยครับ เวลาอันนี้ให้เอามือหมุนดูนะครับ ว่ามันขยับได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันขยับได้อะ มีโอกาสเสียงดังเลยครับ แล้วก็เวลาเราดึงออกข้างๆเงี้ยครับ มันขยับได้ครับ ก็ต้อง มีโอกาสเสียงดังเราต้องไปย้ำใหม่นะครับย้ำตัวนี้ใหม่นะครับ ไปย้ำใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะออกระย้ำใหม่นะครับ ถ้ามันขยับได้นะครับ แล้วก็มี ตัวนี้นะครับบูทตัวนี้นะครับ เวลาใส่เข้าไปนะครับ ขยับดู ขยับดูนะครับ ว่ามัน ขยับได้หรือเปล่า ถ้ามันขยับได้เยอะนะครับ ถ้ามันไม่แน่นนะครับ หรือมัน ขยับได้เยอะครับ เราจับเรารู้รู้แล้วครับว่าขยับได้เยอะ เราต้องเปลี่ยนบูทตัวนี้ใหม่แล้วนะครับสึกนะครับ เราดูตรงนี้ด้วยว่ามันสึกหรือเปล่านะครับ ส่วนมากจะสึกบูทตัวนี้นะครับ ที่เคยเจอนะครับ แล้วก็เรามาใส่ตรงรังคลัตช์ดูนะครับ ตรงรังคลัตช์ตรงนี้ดูนะครับ ว่า ขยับดูนะครับ ว่ามันขยับได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันขยับได้ก็ต้อง ดูตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ ถ้ายังไม่หายเราก็ต้องเปลี่ยน รังคลัตช์ใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ ต้องเปลี่ยนรังคลัตช์ใหม่ครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ แล้วก็มีจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ อ่า เป็นอ่าตัวเจ
ไปห้องพ่อราศีอะ
ดี ของ เจ ดี ตัวหน้านะครับคลัตช์สามก้อนนะครับ มันจะมีลูกยางซับเสียงนะครับสามก้อนนะครับ กลมๆนะครับ
ไปนั่งอยู่
เราต้องรื้อออกดูนะครับ ถ้ามันแตกก็ดังเหมือนกันนะครับ แล้วก็เช็คดูสปริงว่ามันล้าหรือเปล่านะครับ ถ้าเช็คแล้วก็เปลี่ยนใหม่ก็ดีเหมือนกันครับ เวลา จังหวะมันดึงให้ตัวขยับนะครับ มันจะได้ดีขึ้นนะครับ มีอะไรอีกครับที่ผมเจอมา ก็จะมีลูกปืนครับ ลูกปืนกดคลัตช์นะครับ ก็ลองหมุนดูครับ ถ้ามีเสียงดังก็เปลี่ยนใหม่ได้นะครับ ลูกปืนกดคลัตช์ที่ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ทำให้เสียงดังเหมือนกันนะครับ หลักๆก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ก็ลองไปเช็คกันดูนะครับ ใส่แล้ว ลองขยับดูนะครับสำคัญนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับแหวนรองรางคลัตช์ตัวนี้นะครับ อย่าให้หายนะครับ เวลาถอดออกมาก็พยายามเช็คดูด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเราใส่แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็เราขันน็อตให้แน่นนะครับ ขันน็อตให้แน่น ขันแน่นปุ๊บ เราขยับดูก่อนครับ ขยับดูทุกตัว ขยับดูตรงเนี่ยครับ ตรงรางคลัตช์เนี่ยครับ จะชอบดังตรงนี้ด้วยครับ ตรงแผ่นคลัตช์เนี่ย ถ้าเราใส่เข้าไปแล้วส่วนมากครับ ที่เคยเจอจะดังแผ่นคลัตช์ไอ้พวกแผ่นคลัตช์แต่งๆเนี่ยครับ ลองขยับดูครับ ลองขยับดูครับ ขยับดู ขยับดูนะครับ แต่ถ้าเป็นสเต็ปลูกห้าหกห้าเจ็ดนะครับ ผมแนะนำให้ใส่ แผ่นคลัตช์ของสปาร์คหนึ่งสามห้าดีกว่านะครับ มันจะแน่นแล้วก็ ถ้าลูกห้าเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดเอาอยู่ครับ ใช้ได้เลยเลยครับสปาร์คหนึ่งสามแผ่นคลัตช์สปาร์คหนึ่งสามห้านะครับ ก็ มีประมาณเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วที่ผมใช้ ก็อีกทีนึงนะครับ ที่ผมที่ชุดคลัตช์ที่ผมใช้นะครับ หนึ่งนะครับ ที่ผมใช้นะครับ มี เจ ดี คัตแล้วก็ ชุดอ่าคลัตช์ออโต้นะครับ เบิกศูนย์นะครับ แท้เบิกศูนย์ครับ แล้วก็แผ่นคลัตช์ อ่าก็ใช้เป็นแผ่นคลัตช์แต่งนะครับ แล้วก็ แผ่นซับก็เป็นแผ่นซับแต่งที่มาพร้อมชุดเลยนะครับ ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ก็สั่งซื้อตามเพจก็ ดูดูเอานะครับ เพจไหนที่ คนใช้เยอะนะครับ ก็ดูคอมเมนต์ดูอะไรเอานะครับ ว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ ส่วนสปริงนะครับ ก็สีขาวสามตัว สีแดงสามตัว สีขาวจะอ่อนกว่าสีแดงนะครับ ก็มี ชุด รางคลัตช์นะครับ กลึงเฟืองคลัตช์ออกห้ามิล แล้วก็เจาะรูไล่เบา ตรงนี้นะครับ เจาะหมดทุกรูเลยครับ เจาะหมดทุกทุกทุกร่องเลยนะครับ เจาะไล่เบานะครับ ก็มี อ่า ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็หมดแค่นี้นะของผม น่าจะมีแค่นี้ ก็ลองลองไปอ่า เช็คกันดูนะครับ เผื่อท่านใดเปลี่ยนไปหมดแล้วยังไม่ดังนะครับ ที่ผมบอกไปหมดนี่ถ้าจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าหรือเช็คดูหมดนี่นะครับ ยังไงก็หายดังแน่นอนครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปหน้านะครับ ถ่ายลงอีกผมก็จะถ่ายลงให้ดูนะครับ
ไฟบ่ไหม้ ระวังว่าไว้
ถ้าท่านใดที่ไม่เข้าใจหรือจะสอบถามเพิ่มนะครับ ผมก็มี Facebook เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ
เอามากิน
แล้วก็มี ไลน์ มีเบอร์โทรนะครับ โทรมาสอบถามหรือมา
เอาไว้ทั้งย่าง
ขอความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ อันไหนที่เป็นความรู้ ที่ผมรู้นะครับ ผมก็จะ เล่าให้ฟังนะครับ บอกนะครับ อันไหนที่ผมยังไม่รู้ ผมก็จะไปหาความรู้มา แล้วก็มาตอบให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับชุดครัช